เฟรมหน้านะครับ วันนี้นะ มาดูเฟรมหน้านะครับ ไม้โครงสร้างนะครับเนี่ย ดูอาจจะไม่ชัดเจนอะไรนะเดี๋ยวดูรอบๆนะ2,500นะครับ เดี๋ยวพาถ่าย <laughs> ผม เนี่ย ประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับ จะถ่าย360 องศาเลยนะครับ เฟรมหน้าไต้หวันนะครับ ราคา2,500 บาท2,500 บาทนะรับเองนะครับ ที่กาฬสินธุ์นะครับ นี่ก็จัดทรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ทรงสวยงามพอสมควรนะครับ ก็ยกเป็นกระถางได้เลยนะครับ เนี่ย เขาตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ รอให้ไม้มันสมบูรณ์นะ ก็ราคาก็จะขึ้นไปตามนะตามเวลานะครับ สวยจริงนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวแต่คนชอบนะ ผมเดินข้างๆเลยนะร้อนก็ร้อนนะแต่ชอบจริง นี่นะ สวยครับสวย2,500นะ เดี๋ยวแต่ชอบเลยนะแต่ว่าถ้าไปตามร้านนี่โอ้ไม่ต่ำกว่า 3-4 พันครับ สำหรับเฟรมหน้าตัวเล็กๆนะครับอันนี้ ขนาดประมาณ2-3 นิ้วนะครับ ดูโคนก่อนนะครับ ดูโคนก่อนนะครับโคนนี่ เนี่ยดูนะไม่ธรรมดานะครับ สวยงามนะครับ ดูโคนดูรากนะครับ สวยงามครับ ราคาแค่2,000นะโห หาที่ไหนได้คะ2,000นะครับ มีบริการหลังการขายนะครับแถมปุ๋ยด้วยนะ สุดยอดเลยนะครับส่วนนี้นะ เนี่ยครับ น่าสนใจครับน่าสนใจ โอเคครับผมสำหรับตัวนี้นะ